เดิน Tops มาตั้งนานเพิ่งจะรู้ วันนี้จะมาบอก Fun facts about Tops ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้กัน ข้อที่ 1 Tops สาขาแรกอยู่ที่ RCA 2. Tops สาขาแรกเปิดขึ้นในปี 2539 หรือ 1996 ใครเกิดปีนั้นอะฉลองครบรอบ 29 ปีไปพร้อม Tops ได้เลยนะ Tops มีด้วยกันหลักๆทั้งหมด 3 แบบ Tops โลโก้สีแดง เป็น Supermarket ที่มีของที่คุณมองหาในชีวิตประจำวันแบบครบครัน Tops Food Hall โลโก้สีดำ เป็น Supermarket ที่ยกระดับความพรีเมียม โดยคัดสินค้าจากแหล่งที่ดีที่สุดทั่วโลกมารวมไว้ที่นี่ Tops Daily เป็นมินิ Supermarket ที่เน้นความสะดวกสบายเข้าใกล้บ้านคุณมากขึ้น 4. มาสคอตตัวแรกของ Tops ก็คือน้อง Topster ที่มาจากตัว T ในคำว่า Tops นั่นเอง ซื้อครบ1,500มีบริการ home delivery ส่งตรงถึงบ้านในระยะทางที่กำหนด มีบริการ Personal Shopper ผู้ช่วยช็อปส่วนตัวที่จะช่วยเลือกของให้คุณได้แบบ real time แอดไลน์บ้านเขียวได้เลย หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกมาช็อปหน้าร้านจริงๆ ก็สามารถช็อปได้ในแอปพลิเคชัน Tops ออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เผื่อใครยังไม่รู้ที่ Tops เขามีร้านอาหารให้นั่งทานได้ด้วยนะ คุณเลือกได้เราจัดให้กับบริการ You Pick We Grill เลือกเนื้อที่คุณต้องการได้เลยที่โซน James the Butcher
แล้วเราก็จะย่างให้แบบนี้เลย
You Pick We Prep บริการปอกผลไม้พร้อมทาน เซฟคลิปนี้เก็บเอาไว้เลยเผื่อเอาไว้เป็นเคล็ดลับการช็อปครั้งต่อไปได้ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะ